The sun is shining, shining by the power of heart. The sun is shining, shining.
สวัสดีค่ะ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์หลวงพ่อ เรียนท่านอาจารย์ อาจารย์พี่เลี้ยง พี่เลี้ยง ทีมแอดมิน และสวัสดีเพื่อนนักศึกษาทุกท่านนะคะ ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อกันทิชา ชัยประสิทธิ์วงศ์อายุ 57 ปีค่ะ สำหรับการเรียนหลักสูตร วิทันตสาสมาธิ ครั้งนี้ สิ่งที่ประทับใจนะคะ ก็คือประทับใจจริงๆประทับใจทุกข้อค่ะสำหรับหลักสูตรการเรียนนี้ แต่คือสิ่งที่ประทับใจมากก็คือ ท่านพระอาจารย์หลวงพ่อ ท่านมักคือจะกล่าวว่า พระอาจารย์ไม่เคยปิดบังนักศึกษาเลยนะ มีอะไรทุกอย่างก็คือเปิดเผยหมด เพราะไม่อยากให้นักศึกษา ไม่อยากให้ลูกศิษย์ไม่อยากให้ศิษย์ของท่านเนี่ย ไปถูกใครหลอกนะคะ แล้วก็ท่านก็จะบอกว่า เนี่ยนักศึกษาทุกคนน่ะ ได้สิ่งที่ดีจากท่านพระอาจารย์ ก็อยากให้ทุกคนน่ะ จดจำเอาไว้ นี่คือสิ่งที่ประทับใจจากเสียงท่านพระอาจารย์หลวงพ่อ ฟังทีไรก็จะรู้สึกว่าซึ้งและปลาบปลื้มปิติทุกครั้ง ในส่วนของหัวข้อของการบรรยายสิ่งที่ประทับใจ ก็คือในเรื่องของการวางจิต ในส่วนของพี่อ่ะก็จะวางจิตไว้ที่หน้าผาก ทุกครั้งพี่ก็พยายามฝึกสตินะคะ เพราะท่านพระอาจารย์น่ะท่านบอกว่าพยายามย้ำลงไป ในสิ่งที่ เป็นสติ แล้วก็พุทโธพี่จะพยายามฝึกตรงนี้ เพื่อให้ เราเกิดพลังจิต พอเกิดพลังจิตปุ๊บมันก็นำไปสู่ในเรื่องของฌาน ซึ่งมันก็เข้าสู่ในเทอม2 เทอม2ก็จะมีเรื่องของฌานของญาณแล้วก็ของวิปัสสนา ซึ่งมันค่อนข้างคือห่างไกลตัวจากพี่มากๆ แต่โอเคท่านพระอาจารย์ก็บอกว่าเราเรียนเพื่อศึกษาหาความรู้ไว้ พี่ก็ ปฏิบัติตามนั้น ในส่วนของเรื่อง สิ่งที่จะต้องขอบคุณนะคะ ก็กราบขอบคุณ ท่านพระอาจารย์หลวงพ่อ ที่เมตตาให้ศิษย์ได้มีวาสนามาเรียนเรื่อง สมาธิของสถาบันจิตตานุภาพ แล้วก็กราบขอบคุณท่านดร.อาจารย์ดาวน้อย ขอบคุณ อาจารย์ทุกๆท่าน ขอบคุณอาจารย์พี่เลี้ยง แล้วก็ขอบคุณพี่เลี้ยงพี่แหนนะคะ ที่แล้วก็ทีมแอดมิน ที่ทำในสิ่งที่ดีๆ ที่ยากให้เป็นสิ่งที่ง่าย ก็จะพยายามเก็บ ความทรงจำแล้วก็จะเป็นทรัพย์สมบัติติดตัวเราตลอดไป ในส่วนเรื่องของการแนะนำเรื่องของธรรมะเป็นเรื่องที่ พูดแนะนำ กันลำบาก ต้องโอเคว่าเคมีตรงกันจริงๆ ถึงจะแนะนำและพูดกันได้แบบเข้าใจ ส่วนในเรื่องของพี่ก็พยายาม สอดแทรกเวลาคุยกับลูกน้องก็พยายามสอดแทรกในเรื่องของอยากให้เขามีสมบัติติดตัว ก็คือในเรื่องของพลังจิต ก็พยายามบอกว่าให้ฝึกสมาธิ แล้วก็อธิบายขั้นตอนต่างๆให้น้องฟัง อันนี้ก็สอดแทรกในงาน ก็ มีความรู้สึกยินดีและดีใจนะคะ ที่ได้ เป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์ สวัสดี ท่านพระอาจารย์ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมแสดงความรู้สึกครั้งที่สอง ชื่อบรรศักดิ์เกิดชัยฤทธิ์อายุ 58 ปี อาชีพโปรแกรมเมอร์ เพิ่งเรียนสมาธิเป็นครั้งแรก ไม่เคยเรียนจากที่ใดมาก่อน เทอมหนึ่งยังพอรู้เรื่องบ้าง แต่เทอมสองรู้สึกเนื้อหาเริ่มยากเข้าใจยากตามไม่ทัน ประทับใจในหัวข้อบรรยายเรื่องให้ทำสมาธิไปตามปกติ สะสมพลังจิตไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเร่งแล้วจะได้เอง คนที่เร่งมักจะไม่ได้ เพราะจะกลายเป็นความเครียดแทน ผมก็เลยใช้วิธีทำสมาธิทุกวัน ทำอย่างสม่ำเสมอ บางวันทำอย่างละ 30 นาที คือเดินจงกรม 30 นาที นั่งสมาธิ 30 นาที แต่ถ้าวันไหนร่างกายไม่อำนวยก็จะลดเหลือ 10 นาที ก็ยังดีคิดว่าทำดีกว่าไม่ทำ สิ่งที่ได้จากการปฏิบัติเทอม1และเทอม2ที่เห็นชัดเจนคือจิตใจสงบขึ้น มีอะไรมากระทบใจแบบรุนแรงก็ยังรับได้ ซึ่งได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว2ครั้งแบบหนักๆ ครั้งหลังสุดเมื่อ2สัปดาห์ก่อน คือใจจะรับแรงกระแทกได้เองแบบเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไร อันนี้ถือว่าคุ้มค่ามาก ส่วนความก้าวหน้าอื่นๆยังไม่เห็นเช่น การนั่งสมาธิบางวันนั่งแล้วรู้สึกใจสงบ แต่บางวันก็ไม่สงบ ใจไม่นิ่ง ทำให้รู้สึกเสียดายเวลาเหมือนกัน ที่ทำแล้วไม่ได้ดั่งใจ ต้องขอขอบคุณพี่เลี้ยงและทีมงานทุกท่านที่ช่วยดูแล โดยเฉพาะพี่เลี้ยงคุณเพนที่ช่วยประสานงานเรื่องซื้อหนังสือครูสมาธิ สอบถามเรื่องตารางเวลาเรียนและข้อสงสัยอื่นๆ การมีพี่เลี้ยงถือเป็นข้อดีทำให้เราไม่ขาดการติดต่อกับทีมงาน การแนะนำเพื่อนให้มาเรียน เนื่องจากผมมีเพื่อนไม่มาก แต่ก็มีแนะนำเพื่อนหนึ่งท่านให้มาเรียนหลักสูตรนี้ เพราะเป็นการเรียนออนไลน์ มีเวลาเรียนที่ยืดหยุ่น ซึ่งเพื่อนก็สนใจ อีกอย่างถ้าเพื่อนสงสัยเรื่องใดก็สามารถสอบถามเราได้ เราสามารถตอบได้เพราะได้เรียนผ่านมาแล้ว จุดนี้ทำให้เพื่อนมีความมั่นใจว่าสามารถเรียนได้ ไม่เลิกเรียนกลางคัน ขอขอบคุณทุกท่านครับ
We're not turn away, but it's my
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชราพรศรีนุทกนะคะ ชื่อเล่นอีฟ อายุ 38 ปีค่ะ ตอนนี้ก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่ 4 นะคะ วัดผ่องพลอยวิริยารามค่ะ ประทับใจในหัวข้อเรียนหัวข้อไหนมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องลำดับขั้นของสมาธินะคะ เพราะว่าสำหรับคนที่เรียนสมาธิในช่วงต้นๆนะคะ ก็มีการเรียนแล้วก็ฝึกปฏิบัติไปด้วย เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้ก็น่าจะเป็นหัวข้อที่เข้าใจง่ายที่สุดนะคะแล้วก็ประทับใจเป็นพิเศษเวลาที่หลวงพ่อท่านเน้นย้ำในเรื่องของการไม่ให้หลงไปยึดติดกับเรื่องนิมิตต่างๆนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเวลาที่มีเซสชั่นตอบคำถามอะค่ะ ก็จะมีคำถามจากลูกศิษย์ในเรื่องนี้มาเยอะมากๆเลย ซึ่งท่านก็จะชี้แจงนะคะ อย่างใจเย็นแล้วก็มีเมตตามากๆ โดยเน้นย้ำว่าเราอย่าไปยึดติดกับนิมิตในเรื่องนี้เพราะว่าอาจจะทำให้เราหลงทางได้ คำสอนของท่านก็จะมีความเรียบง่ายมากๆเลยนะคะ คือท่านก็จะบอกว่าค่อยๆทำไป ไม่ต้องไปรีบร้อน มีความโลภอยากได้ไวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเลย เพราะว่าเวลาที่เรารีบร้อนนะคะ วันไหนที่อีฟรีบร้อนอยากจะปฏิบัติได้สมาธิ มันก็มักจะไม่ได้สมาธิเป็นอย่างที่หลวงพ่อท่านได้พูดไว้จริงๆค่ะ อย่างบางวันนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราปวดหัวไม่สบายแต่เราก็ฝืนขึ้นมานั่งทำสมาธิอะค่ะ เราก็พบว่าอาการเวทนาจากการปวดหัวนะคะ มันก็ค่อยๆหายไปนะคะ จนถึงรู้สึกว่าไม่ปวดศีรษะอีกเลย อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งที่ได้จากการทำสมาธิ ซึ่งเราไม่คาดฝันนะคะว่าเราจะได้ แต่ว่าเราก็ได้เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่ได้จากการทำสมาธิค่ะ อยากจะขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ ที่ได้คิดหลักสูตรนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์กับคนจำนวนมากเลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะขอบพระคุณ พี่เลี้ยงนะคะ พี่แอนนี่ที่ช่วยส่งข่าวแล้วก็ช่วยเหลือในด้านต่างๆมาโดยตลอดนะคะ อาจารย์เกต อาจารย์ลี่ อาจารย์พี่เลี้ยงทุกคนนะคะ พี่เลี้ยงทุกๆท่าน แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรนะคะ และก็สถาบันพลังจิตตานุภาพด้วยค่ะ และนอกจากนั้นก็ขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกอย่างเวลาที่เราไปออนไซต์อะค่ะ ก็จะได้รับการอำนวยความสะดวกทุกอย่างเป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้หลักๆเราก็จะใช้ Facebook เป็นหลักนะคะ ก็จะมีการโพสต์แชร์ถึงกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ไปทำสมาธิกับสถาบันหรือว่าหลักสูตรนี้นะคะ เราก็จะมีเพื่อนบางกลุ่มนะคะ เข้ามาพูดคุยเพราะว่ามีความสนใจตรงกัน ก็จะเป็นการแชร์ แล้วก็แนะนำไปตามแต่ความสนใจของเพื่อนๆแต่ละคนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อภาวินีโชควัฒนสกุล ชื่อเล่นว่าหนึ่ง อายุ 50 ปี ความประทับใจที่ได้มาเรียนคอร์สสมาธิ ตอนแรกก็คิดว่าคงเรียนไม่จบมานะคะ ยอมรับก่อน จริงๆแล้วประทับใจทั้งเนื้อหาและอาจารย์ แล้วก็พี่เลี้ยง จริงๆแล้วทุกท่านมีความตั้งใจจริงๆ แต่หนึ่งก็ขอยอมรับก่อนว่าเนื้อหาทั้งหมดหนึ่งไม่ได้เข้าใจ 100% ที่จะมานั่งอธิบายให้คนอื่นฟังนะคะ แต่หนึ่งใช้วิธีการฝึกปฏิบัติเป็นประจำ คือจริงๆแล้วการนั่งสมาธิตามที่พระอาจารย์ได้พูด หรือการ เดินจงกรมเนี่ย มันก็คือเหมือนกันเราได้อยู่กับตัวเอง หนึ่งทำให้หนึ่งได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น มีการทำสมาธิ มีสติมากขึ้น เพราะฉะนั้นหนึ่งว่าการที่เราจะชักชวนใครสักคนหนึ่ง หรือการที่เราจะชวนใครมาเรียนน่ะ หนึ่งคิดว่าเขาต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราก่อน ส่วนใหญ่หนึ่งจะไม่ได้ถึงขนาดชักชวน แต่หนึ่งจะแชร์ประสบการณ์ที่หนึ่งได้เรียนสมาธิให้คนอื่นฟัง คนส่วนใหญ่เขาจะชอบถามว่าดูมีความเปลี่ยนแปลง เพราะหนึ่งจะมีความเปลี่ยนแปลง คือทุกคนมีความร้ายกาจนะคะ หรือความแรงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันก็เหมือนความร้ายกาจของหนึ่งลดลง มีความแรงลดลง คนก็จะถามว่าไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยค่ะ หนึ่งก็จะแชร์ประสบการณ์ที่หนึ่งได้เรียนมาด้วย จริงๆก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าที่จะมาเรียนเนี่ยก็มีการฝึกจิตใจของตัวเองอยู่แล้ว โดยฝึกเอง โดยที่เราไม่ได้มีขั้นตอนอะไร แต่พอมาเรียนเราก็จะมีความเข้าใจหรือจับจิตใจหรือจับตัวเราได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นหนึ่งจะเอาประสบการณ์ที่หนึ่งได้เรียนมา หรือหนึ่งได้อะไรมาเนี่ย หนึ่งจะไปแชร์ให้คนอื่นฟัง คือหนึ่ง ก็จะบอกกับทุกคนว่าหนึ่งมีความสุขมากขึ้น หนึ่งจะจับความสุขมากกว่าความทุกข์ในทุกวันนี้ พยายามที่จะ จับความทุกข์น้อยลง ไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์เลยนะคะ แต่เราต้อง จับอะไรให้มากที่สุด หรือเรากำลังโกรธ เราต้องดึงตัวเองมาให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นหนึ่งจะบอกประสบการณ์ จะแชร์ประสบการณ์แบบเนี้ยให้คนอื่นฟังมากกว่า ทำให้คนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงหนึ่งมากขึ้น แล้วหนึ่ง รู้สึกว่าหนึ่งตอนเนี้ยหนึ่งมีความสุขมากขึ้น เพราะว่าตั้งแต่เรียนมาเพราะว่าการเรียนสมาธิมันก็ทำให้เรามีสติ มีสมาธิ มีความที่เรารู้สึกว่าความเมตตาความเผยแบบอยากแชร์อะไรดีๆให้คนอื่นฟัง หนึ่งก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณทีมงานขอบคุณอาจารย์ขอบคุณพี่เลี้ยง คือได้ถึงได้มาจัดทำคอร์สเรียนแบบนี้เกิดขึ้น หนึ่งคิดว่าการที่เราถ้าเราได้มีความรู้สึกว่าคอร์สเนี้ยได้เผยแผ่ออกไปหนึ่งคิดว่ามันน่าจะดี เพราะว่า ทำให้คนเราอ่ะ มีจิตใจดีขึ้น บ้านเมืองเราก็คงน่าอยู่ขึ้นโลกเราก็ดีขึ้นสวยขึ้นเหมือนกับที่เราได้มาเรียนคนทุกคนขนาดเรายังเปลี่ยนแปลงคิดว่า คนอื่นก็ต้องเปลี่ยนแปลงไม่มากก็ต้องน้อยทำให้ความเหมือนความไร้กาจของคนมันลดลงทำให้โลกเราน่าอยู่ดีกว่าค่ะ คือทำให้บ้านเราน่าอยู่ หนึ่งขอจริงๆหนึ่งขอขอบคุณทุกคนนะคะและขอบคุณเพื่อนๆที่เรียนหนึ่งดีใจนะคะที่เห็นคนเรียนคอร์สนี้ แล้วหนึ่งก็ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณเพื่อนที่ชวนมา จริงๆขอบคุณตัวเองที่ตัวเองได้เรียนมาถึงจุดนี้ได้ ตอนแรกก็เกือบจะไม่ได้แต่เพื่อนบอกว่าต้องลองไปให้สุดหนึ่งก็คิดว่าก็ลองมาแต่มันก็เหมือนแบบมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรจริงๆแล้วเราก็ทำอยู่แต่เราก็กลัวไปเองอะไรเงี้ยทุกคนจะมีความกลัวอยู่ เพราะฉะนั้นหนึ่งก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันชวนคนหรือให้คนมาเรียนเยอะๆหนึ่งอยากเห็น โลกน่าอยู่อะค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพัฒชากิติสมิตภักดิ์ เลขที่ 42 อายุ 42 ปี อาชีพค้าขาย ความประทับใจในบทเรียน ประทับใจทุกบทเรียนที่หลวงพ่อวิริยังท่านได้บรรยายและท่านได้สั่งสอนในคลิปวิดีโอ แล้วก็ชอบในชีวประวัติของท่านกับหลวงปู่มั่นบุริทโตมากครับ เป็นการสอดแทรกแล้วก็ สร้างสีสันและบรรยากาศในการเรียนเพิ่มขึ้น สิ่งนี้แหละครับที่ผมตามหามานานโดยการปฏิบัติสมาธิแบบ จริงจังไม่มีกักเลย ต้องขอขอบคุณ ครูพี่เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เกต อาจารย์ลี่ แล้วก็ครูพี่เลี้ยงท่านอื่นๆที่ คอยช่วยดูแลและแนะนำ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือต้องขอบพระคุณ ท่านพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังที่ท่านเมตตาได้เปิดคอร์สนี้ขึ้นมาได้มีการสั่งสอน แบบเต็มรูปแบบจริงๆครับเนื้อหาสาระครอบคลุมทุกอย่าง การแนะนำ ให้ผู้อื่นได้มาเรียนได้แนะนำกับเพื่อนๆแล้ว เยอะครับแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรนะบุญบารมีของแต่ละบุคคล ว่าเมื่อไหร่เขาถึงจะพร้อมเมื่อไหร่เขาถึงจะได้เรียนนะครับ สุดท้ายยังไงก็ขอบคุณตัวเองที่ เรียนมาจนจบแล้วก็มีโอกาส ก็น่าที่จะได้ทำ ก็ได้ มีโอกาสก็จะหาหลักสูตรต่อไปเพิ่มเติม เพื่อที่จะต่อยอดในการปฏิบัติสมาธิ ขอบคุณครูพี่เลี้ยงและอาจารย์อีกครั้งนะครับ ที่แนะนำและมอบสิ่งดีๆให้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุธาอรศิริลักษณ์นะคะ อายุ 46 ปีค่ะ เป็นคุณแม่ full time ค่ะ อันดับแรกก็รู้สึกประทับใจในคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ ที่ทำให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจนะคะ แล้วก็ได้กำลังใจจากพระอาจารย์ในการที่จะปฏิบัติต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ประทับใจในน้ำเสียงที่เมตตา ประทับใจในเสียงหัวเราะของพระอาจารย์หลวงพ่อด้วยค่ะ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ในขณะที่เรียนค่ะ แล้วก็ประทับใจใน keyword ใครคือผู้รู้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าในขณะที่เรานั่งสมาธิเนี่ย แล้วเราถามตัวเองว่าใครคือผู้รู้เนี่ย จิตของเราที่กำลังฟุ้ง หรือว่ากำลังที่จะออกนอกลู่นอกทางเนี่ยค่ะ ก็จะกลับเข้ามาอยู่ที่ฐานจิตของเรานะคะทำให้เกิดความนิ่งแล้วก็สงบได้นานยิ่งขึ้นนะคะ ก็รู้สึกประทับใจ อีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกประทับใจขั้นตอนการเรียนของหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิค่ะ ที่มี4ขั้นตอนนะคะ ก็คือฟังคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อ ฟังสรุปคำบรรยาย เดินจงกรม 30 นาที นั่งสมาธิ 30 นาทีอะค่ะ รู้สึกว่า เป็นขั้นตอนที่ไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะทำให้เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ในทุกๆวันนะคะ จนเกิดเป็นวินัยอะค่ะ ก็รู้สึกประทับใจตรงนี้นะคะ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านเลยค่ะ เพราะเชื่อว่ากว่าที่จะเกิดหลักสูตรนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็มีผู้ที่เกี่ยวข้อง มากมายหลายท่านจริงๆ ขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่อ ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณทีมงานที่ปรึกษา ขอบคุณพี่เลี้ยงเพื่อนร่วมคลาสทุกๆท่านค่ะ ที่ทำให้เกิดหลักสูตรนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อค่ะ คำสอนที่จะไม่มีตายนะคะ ที่จะปรากฏชัดในใจเราไปตลอดกาลค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่สำคัญที่สุดก็คือขอบคุณตัวเองค่ะ ขอบคุณตัวเองที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ เรียนในตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมานะคะ รู้สึกดีใจดีใจมากๆจริงๆค่ะ อยากจะให้ใครมาปฏิบัติ ตรงนี้บ้างก็อยากจะให้ทุกคนในโลกนี้แหละค่ะได้มานั่งเรียนสมาธิด้วยกันนะคะ สิ่งที่ตัวเองตั้งใจที่จะทำต่อไปก็คือการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องค่ะเดินจงกรมนั่งสมาธิ เป็นประจำในทุกๆวันนะคะเพราะเชื่อว่า มีความศรัทธาแล้วก็เชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นทั้งในเรื่องของอารมณ์ความคิดการกระทำคำพูด สิ่งต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ เมื่อเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยส่งผลดีต่อคนรอบข้างคือคนในครอบครัวของเราอะค่ะลูกสามีหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ก็เมื่อเขาได้เห็นได้รับผลดีจากตรงนี้เขาก็จะรู้ว่า เราเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าการปฏิบัติสมาธิตรงนี้นั่นเองนะคะ เมื่อเขาเห็นแล้วเนี่ยเขาสัมผัสได้เนี่ยก็จะทำให้เขารู้สึกมีความเชื่อแล้วก็ ศรัทธาแล้วก็จะเข้ามาปฏิบัติ สมาธิตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจจะทำต่อไปนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหทัยรัตน์ ตรีพิษภักดี ชื่อเล่นหุย อายุ 49 ปี ประทับใจทุกคำสอนของหลวงพ่อ โดยเฉพาะที่สอนขั้นตอนวิธีการทำสมาธิ การเดินจงกรม ส่วนตัวไม่เคยเรียนที่ใดมาก่อน พอเราได้ปฏิบัติตามแล้วก็เกิดประโยชน์กับตัวเราหลายๆอย่าง ต้องการกล่าวขอบคุณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง ขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน อาจารย์เกต อาจารย์ลี่ พี่เลี้ยงทุกท่าน พี่เลี้ยงสน ทีมงานทุกท่าน กัลยาณมิตรทุกท่าน อยากจะแนะนำให้คนในครอบครัวได้มาเรียนสมาธิ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องหาวิธีการต่างๆ เพื่อทำให้เขาสนใจ และเราก็ต้องปฏิบัติให้สม่ำเสมอควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พี่เลี้ยงและเพื่อนๆทุกท่าน ผมองอาจนะครับชื่อเล่นกวง อายุ55เกษียณงานแล้วนะฮะตอนนี้ก็ใช้เวลาว่างในการเป็นที่ปรึกษาบริษัทให้กับเพื่อน มีความประทับใจอะไรในคำสอนของหลวงพ่อผมว่าเป็น ความรู้สูงสุดแล้วนะครับของชีวิตคนนะฮะ เป็นเรื่องที่ การศึกษาเกี่ยวกับ จิตใจของภายในของตัวเราเองซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะ ผมพยายามนึก นะฮะว่าชอบเนื้อหาไหนเป็นพิเศษ นะฮะ กลับพบว่านึกไม่ออกเพราะทุกวันที่ได้มีการเรียนแล้วก็ฟังพระอาจารย์สอนเนี่ย ก็จะมีความรู้ใหม่ๆนะฮะ ความรู้ใหม่ๆคำถามใหม่ๆความจริงแท้ ที่เคยสงสัยมาตลอดนะฮะกระจ่างขึ้นนะครับ แล้วก็พระอาจารย์ก็ มีความเมตตาสูงนะฮะ ในการพยายามคิดค้นคำสอนคำอธิบาย ลงรายละเอียดทำให้เข้าใจง่ายมีลำดับขั้นตอนมีข้อควรระวัง มีการสอดแทรกเรื่องสนุก ให้ลูกศิษย์ยิ้มออกตลอดคือฟังธรรมะแล้วมีความสุขนะครับ ผลที่เกิดขึ้นจากการได้เรียนหลักสูตรนี้นะครับก็หนึ่งก็คือเข้าใจจิตใจตัวเองมากขึ้น มีความสามารถในการสกัดความคิดที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์ได้เร็วขึ้นนะฮะ มีอารมณ์เย็นทำให้การ โต้เถียงเกิดการโต้เถียงเนี่ยลดน้อยลงเพราะว่า เรา จะมีอาการที่อยากจะชนะนะฮะ แต่พอเราสกัดได้เนี่ยมันก็ทำให้เรา ลดเรื่องพวกนี้ลงไปนะฮะทำให้เราสกัดได้เร็วนะฮะ ก็ส่งผลให้เราเนี่ยมีความเข้าใจใน คนคู่สนทนาหรือคนที่เราคุยอยู่เนี่ยได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ เข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าและวิธีปฏิบัติ ที่ถูกต้องนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ก็อยากจะขอบคุณนะฮะพี่เลี้ยงคุณยุ้ยนะฮะ แล้วก็อาจารย์ลี่อาจารย์เกตนะครับ ที่คอยให้คำแนะนำ คำปรึกษาแล้วก็การชี้แนะ การปฏิบัติที่ถูกต้อง แล้วก็ขอบคุณพี่ไก่นะครับแล้วก็คุณเพ้น ที่แนะนำให้มาเรียนหลักสูตรนี้ นะครับ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะที่ รวมเหมือนกับ มี เขาเรียกอะไรอะ กัลยาณมิตรที่ดีนะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณคนที่บ้านนะฮะที่เข้าใจในสิ่งที่เรา อยากจะเรียนอยากจะศึกษานะฮะทำให้ เราไม่มีอุปสรรคในการที่จะศึกษาเรื่องนี้ในเวลาที่เหมาะสม นะครับแล้วก็สุดท้ายอยากจะ ขอขอบคุณพระอาจารย์นะฮะ พระอาจารย์หลวงพ่อที่เมตตานะฮะคิดหลักสูตรนี้ขึ้นมาแล้วสามารถ ทำให้ กับผมและเพื่อนๆเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็ มีช่องทางที่จะทำให้ ไปในทางที่ถูกที่ต้องที่ดีนะครับ ก็ ในเรื่องของ การแนะนำนะฮะก็คืออยากจะแนะนำทุกคนที่เราพบ นะฮะ ที่เขาเข้าองค์ประกอบ ในการที่จะเปิดใจรับนะฮะ โอกาสดีๆอย่างนี้นะฮะ ก็แนะนำไปหลายคนนะครับก็ตอนนี้ก็รอถ้ามีการเปิดหลักสูตรใหม่ก็จะ แนะนำเขาอีกนะฮะก็ แนะนำไปหลายคนครับ ขอบคุณครับ
Feeling and real good friends and great friendship.
สวัสดีค่ะ ทิติชยาสิริวัฒนาโชตินะคะ ความประทับใจของ คอร์สนี้ก็คือ ด้วยความที่ว่า พระอาจารย์หลวงพ่ออะค่ะ ได้ออกแบบดีไซน์คอร์สได้เป็นลำดับขั้นตอน ทำให้เราได้เรียนรู้ การทำสมาธิอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และในคลิปของพระอาจารย์หลวงพ่อในแต่ละคลิป แล้วก็ในสถานการณ์ที่เราได้เรียนสมาธิไปนั้นเนี่ย ในบางคลิปก็สามารถตอบคำถาม เราได้เกือบทั้งหมด ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณ พี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็ ครู แล้วก็ผู้มีส่วน ร่วมทั้งหมด ทุกท่านในคอร์สนี้นะคะ ทำให้การเรียนของเราเนี่ย เป็นไปอย่าง ราบรื่น แล้วก็ เรียบร้อยนะคะ อยากจะแนะนำจริงๆแล้วมีแนะนำ กับรุ่นพี่ท่านหนึ่งอะนะคะ แต่ว่า แต่หลังจากนี้เนี่ยก็หากมีใครสนใจเราก็ยินดีที่จะ แนะนำคอร์สนี้ให้เขาได้รู้จัก เพราะว่า หลังจากที่เราได้ปฏิบัติมาเนี่ยทำให้ เรา มีสติรู้ตัว ตลอด ในการเหมือนมีสติในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้น อย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็อยากจะส่งต่อประโยชน์อันนี้ให้กับท่านอื่น ได้รู้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณ ทุกๆท่านค่ะ
Let's go out when the river, brother. We were burning late.